ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันศุกร์วันที่1เดือนที่3ในหัวข้อเรื่อง พระคำของพระองค์คือข้อพิสูจน์ทั้งหมดที่คุณต้องการ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม 1 เปโตรบทที่1ข้อที่3ฤทธิ์เดชของพระเจ้าได้ให้ทุกสิ่งแก่เราที่จำเป็นต่อชีวิตและต่อการดำเนินตามทางพระเจ้า ด้วยการรู้จักพระองค์ผู้ได้ทรงเรียกเราด้วยพระสิริและคุณธรรมของพระองค์เอง พี่น้องคะ ใน1โครินธ์บทที่3ข้อที่21โดยพระวิญญาณ อัครทูตเปาโลยืนยันสิ่งที่เปโตรเขียนเพื่อเราในส่วนหลังของข้อพระคัมภีร์ข้างบน ซึ่งกล่าวว่า ทุกสิ่งเป็นของท่านทั้งหลาย คุณมีทุกสิ่งในพระคริสต์และพระคริสต์ทรงอยู่ในคุณ ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าไม่ใช่ความสามารถหรือสติปัญญาของมนุษย์ ได้ให้ทุกสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตและต่อการดำเนินตามทางพระเจ้าให้แก่คุณ ซึ่งหมายความว่า คุณไม่ควรขาดหรือขาดแคลนเลย คุณต้องเชื่อสิ่งนี้เพราะว่าเป็นพระคำของพระเจ้าเกี่ยวกับคุณ เมื่อพระเจ้าตรัสว่าพระองค์ได้กระทำสิ่งใด คุณไม่จำเป็นต้องพยายามอ้างสิทธินั้นในสิ่งนั้น คุณเพียงแค่รับรองและปฏิบัติตามนั้น พระคำของพระองค์คือข้อพิสูจน์ทั้งหมดที่คุณต้องการ พระเยซูเจ้าตรัสว่า ฟ้าและดินจะล่วงไป แต่บรรดาถ้อยคำของเราจะไม่สูญหายไปเลย มัทธิวบทที่24ข้อที่35มาระโกบทที่13ข้อที่31และลูกาบทที่21ข้อที่33จากนั้นในอิสยาห์บทที่55ข้อที่10ถึง11พระองค์ตรัสว่า เพราะเหมือนฝนและหิมะลงมาจากฟ้าสวรรค์และไม่กลับไปที่นั่น เว้นแต่ได้รดแผ่นดินโลก แล้วทำให้บังเกิดผลและแตกหน่อ ทั้งให้เมล็ดพืชแก่ผู้หว่าน และอาหารแก่คนกิน ทำนองเดียวกันคำของเราที่ออกจากปากของเราจะไม่กลับมาสู่เราเปล่าๆแต่จะทำให้สิ่งที่เราพอใจนั้นสำเร็จ และให้สิ่งที่เราใช้ไปทำนั้นเสร็จสิ้น พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าเชื่อถือได้ ไม่มีวันล้มเหลว และจะสร้างสิ่งที่พระคำนั้นพูดถึงเสมอ ถ้าคุณปฏิบัติตาม อย่าวางข้อจำกัดในชีวิตของคุณ คุณเป็นลูกของพระเจ้า และพระองค์ทรงนำชีวิตที่มีทรัพยากรอย่างไม่มีที่สิ้นสุดมาให้แก่คุณ นั่นคือพระพรและโอกาสที่ไร้ขีดจำกัด จงตั้งใจเดินในแสงสว่างแห่งพระคำของพระองค์อย่างสม่ำเสมอ ไม่มีสิ่งใดที่คุณสามารถต้องการ หรือปรารถนาในชีวิตทางพระเจ้า ที่ไม่ได้เป็นของคุณแล้วในพระคริสต์ จงระลึกถึงสิ่งที่เราอ่านในข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเรา ซึ่งสอดคล้องกับสิ่งที่พระคัมภีร์กล่าวไว้ในเอเฟซัสบทที่1ข้อที่3ว่า สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาของพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ผู้ประทานพรฝ่ายจิตวิญญาณทุกอย่างแก่เรา ในสวรรคสถาน โดยพระคริสต์ ฮาเลลูยา พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าเป็นข้อพิสูจน์ทั้งหมดที่คุณต้องการ ว่าคุณเป็นหนึ่งเดียวกับองค์พระผู้เป็นเจ้า คุณคือความชอบธรรมของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์ คุณมีสุขภาพของพระเจ้า คุณประสบความสำเร็จ คุณเหนือกว่าซาตาน และสามารถทำทุกสิ่งได้ ผ่านทางพระคริสต์ พระคำตรัสว่า สิ่งใดก็ตามที่มือของคุณหยิบจับจะเจริญรุ่งเรือง สดุดีบทที่1ข้อที่3จงดำเนินชีวิตบนพื้นฐานของพระคำ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐาน ร่วมกันนะคะ ข้าแต่พระบิดา ขอบพระคุณที่ประทานทุกสิ่งที่ข้าพระองค์จำเป็นต่อการดำเนินชีวิต ยังมีชัยชนะและประสบความสำเร็จในชีวิต พระองค์ไม่ได้เรียกข้าพระองค์ให้พบกับความยากจน ความเจ็บป่วย โรคภัยไข้เจ็บ หรือความทุพพลภาพ แต่เพื่อพระสิริและความล้ำเลิศ พระองค์ประทานให้ข้าพระองค์มีชีวิตแห่งการสรรเสริญ พระสิริ และการขอบพระคุณทุกวัน ทุกที่และทุกเวลา สรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยา อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า ไม่มีสิ่งใดที่คุณสามารถต้องการหรือปรารถนาในชีวิตในทางของพระเจ้าที่ไม่ได้เป็นของคุณแล้วในพระคริสต์ค่ะ พระคำของพระเจ้าเป็นข้อพิสูจน์ทั้งหมดที่คุณต้องการว่า คุณเป็นหนึ่งเดียวกับองค์พระผู้เป็นเจ้า คุณคือความชอบธรรมของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์ คุณมีสุขภาพของพระเจ้า คุณประสบความสำเร็จ คุณเหนือกว่าซาตาน และสามารถทำทุกสิ่งได้ผ่านทางพระคริสต์ ดังนั้นจงดำเนินชีวิตบนพื้นฐานของพระคำของพระเจ้านะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริงยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซูและมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์